สวัสดีครับ ขอเปิดคลิปนะฮะตอนเช้าไม่ได้เปิดเพราะว่าเคลียร์เมมอยู่นะครับ โทรศัพท์เมมเต็ม ตอนนี้เรากำลังไปซานฟรานซิสโกนะครับ Road Trip Start เจอกันที่ซานฟรานครับ
ไปเลย
<laughs> ไปเลย
เปิดรายการ นู่นไข่มืด
ว้าว
ว้าว
นี้เราอยู่ที่ที่ไหนวะ
Lone Cypress
The Lone Cypress Cypress คืออะไรครับ
ต้น
ชื่ออะไรครับภาษาไทย
ไซเปรส
ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรต้นสนเหรอ ไม่รู้สนไซ
ไม่ใช่ต้นสนนะ
ไม่สนใจอะดิ
ไม่สนโลก ไม่สนอะไรทั้งนั้นแหละโอ้โห
ถ่ายเก็บไว้เลย
ใครเขาหนาว
ไม่มีหนาวเลยร้อนมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าช่วงสาระก่อน
คือ
สาระมีอยู่จริง
เย้ตรงนี้คือต้นอะไรนะครับ
ไซเปรส
ตรงนี้เรียกว่า The Lone Cypress เพราะว่า
เพราะว่า มันอยู่มีอยู่ต้นเดียว
มันมันมีต้นนั้นต้นเดียวนะครับ
หมายถึงว่ามันเหมือนเป็นต้น
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไซสนไซเปรสที่มันแทรกขึ้นมาระหว่างหินได้
อืม อันนี้สาระหรือมั่ว
จริงๆ
ใช่ มันตรงนั้นมันจะมีแบบแค่ต้นเดียวที่อยู่บนโขดหิน ลบต้นนี้ไป ปิดไว้ ก็เลยเรียกว่า Lone Cypress นะครับ
ใส่ต้นนั้น
นี่นะครับ เอ้าอยู่ไหนวะ เอ้ากูบังอยู่นี่ครับ ไม่ใช่แหลมพรหมเทพแต่อย่างใดนะครับ
ไหนวะ นิ้วอยู่ไหน นิ้ว
ปราณวารี
Then merge onto California one North.
ถึงแล้วนะครับเมืองซานฟรานซิสโก <laughs> กับการเดินทางยาวนานกว่า สิบ
สามล้านปี
เอา ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่สะพานโกลเด้นเกตนะครับ
ไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้ว
ตอนนี้ไฟเขียวแล้วนะครับ เลื่อนรถนะครับ โอเค ไฟแดงห้านาที
หลับได้เลยมั้งห้านาที
นอนรอ อืมเติมลิฟต์ซะหน่อย <laughs>
ต้องไปถ่ายรูปแล้ว
ถึงแล้วนะครับสะพาน Golden Gate นะ นี่ นี่เลย มีเรื่องราว มีเรื่องราว ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะฮะเพราะว่าอีกจุดหนึ่งมันมันมันสูงกว่า แล้วก็เหมือนเห็นไอ้สะพาน โอ้ ลม <laughs> เห็นสะพานสวยกว่านะฮะหนาวด้วยตอนนี้ อากาศ สิบเก้า ลมแรงๆนะ นะครับนะ
นะครับนะ
<laughs>
แต่สภาพสีมันไม่เหมือนสิบเก้าเลย ดูแบบดูส้มดูแดง
ใช่ ใครมาแนะนำเอา GoPro มานะครับ สวย ถ่ายสวย สรุปก็คือเดี๋ยวต้องลงไปใหม่นะครับ <laughs> เพราะว่าพอไกลเกินแล้วมันไม่เห็นไม่เห็นสะพานแบบสะพานมันจะแบบเล็กกระติ้วเดียว นี่ดูดิ เล็กจิ๋วเดียว ก็คือตอนสัมภาษณ์งานก่อนมา Work and Travel นะครับ <laughs> เขาก็มีสัมภาษณ์ว่าเออ ถ้าทำงานเสร็จแล้วเนี่ยจะไปเที่ยวที่ไหน เราก็ตอบไปว่า เอ้ย ผมอยากไปไอ้สะพานแดงๆ สักอย่างจำชื่อไม่ได้ คือตอนนั้นสัมภาษณ์มีภูมิด้วย ก็คือสัมภาษณ์สองคนกับนายจ้าง เออ นั่นแหละ แล้วผมก็บอกอยากไปสะพานแดงๆจำชื่อไม่ได้ นั่นก็คือสะพาน Golden Gate วันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ สะพาน Golden Gate ลมแรงมาก จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งของสันวิว ลมแรงสุดๆ ก็คือถ่ายรูปมาจะเป็นท่าเดียวกันหมดนะฮะ ก็คือจับท่าไงท่าเป็นไง
ข้างเงี้ยอย่างเงี้ย
ปวดหัวทุกคนในไป
ปวดหัว นี่ยังอยู่เลย ยังอยู่เลย Golden Gate Golden Gate Gate
อันนี้เป็น Golden Good
Golden Gate อ่ะทำไมอ่ะ
เหลือแค่นี้
พักซานฟรานนะครับ
เด่น อาหารอันนี้อาหารข้างนอก
น้ำ
เจ็ดหก
ที่พักซานฟราน เล็กๆ น่ารัก อบอุ่น สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ซานฟรานซิสโกนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันแรกนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับ
ไปไชน่าทาวน์จ้า
ใช่แล้ว ไปไชน่าทาวน์โดยจะนั่ง
รถไฟ
ใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่งรถราง
รถไฟแล้วก็รถราง คือเมืองนี้จุดเด่นเขาเรียกว่าอะไรแบบกิมมิกอะกิมมิกคือรถรถรางหรือเปล่าวะ
ใช่ เนี่ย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 รางรถรางอยู่ข้างหน้า
ไหน อ๋ออยู่ตรงนี้
นี่ไง
นี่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  ใช่ รถรางติดไฟแดงด้วย
แต่เมื่อกี้ก็ใช้การ
รถเคเบิลอยู่ด้านหน้า ไปแล้ว นี่ก็คือก่อนจะไปเขาก็จะต้องเอาสายไฟนี้เกี่ยว โบ๊ะเข้ารางนะฮะ แล้วไฟมันก็จะจ่ายเข้ารถ ตอนนี้เราก็ต้องเดินเข้าอุโมงค์นะครับ ไปไปไชน่าทาวน์นะอีกฝั่งหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นศิลปะศิลปะ ข้างๆ เข้าสู่ช่วงเกร็ดความเกือบรู้
คือ ไม่มี
อย่าโยนมาทางนี้นะ
ไม่มี ก็คือที่นี่อ่ะเป็นไชน่าทาวน์แห่งแรกในอเมริกานะครับ
ไม่มี
รู้แค่นั้น แล้วก็เหมือนเวลาเราไปกินร้านจีนมันจะมี Fortune Cookie ใช่ไหม ที่นี่ก็จะเป็นที่แรก ใช่ไหม
เป็น Fortune
ใช่เลย
พอโยนทีแรก
Cookie Factory
เป็นที่แรกเลย
เข้าไปก่อน
ว้าวซ่าโอ้โห หืมโอ้โห ถนนสวยมาก แล้วก็ภูมิศาสตร์ของที่นี่นะ อันนี้มัวละ
ภูมิประเทศ
เออภูมิประเทศภูมิประเทศของที่นี่ก็จะเป็นเหมือน
เป็นเดิน
เป็นเนินเขา เออ เนินเขาซะเยอะ แล้วถนนของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ เป็นแค่เป็นแค่ทางลาดเลย ขึ้นกับลงสองอย่าง
แล้วก็จะเป็นเรียบแค่ตรงทางแยก เป็นตรงสี่แยกก็จะเรียบ แล้วก็ที่เหลือก็จะขึ้นลง ขึ้นลง
อืม ใช่ใช่ใช่ เห็นไหมว่าแบบเนี่ยมันจะเป็นถนนมันจะเป็นทางลาดลงไป ยาวๆเลย ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปร้านข้าว ข้าวใช่ไหม
ร้านฟอร์จูนคุกกี้
อ๋อ Fortune Cookie แข่งแรกแห่งแรก
แต่ร้าน ข้าวมันอยู่
และที่จีนไม่มีด้วย
ใช่
ไม่มี ใช่
<laughs> นี่ครับถึงแล้วครับ Golden Gate Fortune Cookie ก็คือให้คุกกี้ทำนายกันนะที่แรกของอเมริกาเลย อืม
นี่โอ้โหเกือบ
กลิ่นมันเหมือนนี่แหละคอนเฟกต์อ่ะ
อืม
นี่ครับถึงแล้วครับร้านยีแล้วจะลองนะ
เดี๋ยว
ได้แล้วนะฮะ <laughs> ข้าวหมูแดง โคตรเยอะ อันนี้คือถ้วยชา อันนี้คือจานข้าว แล้วคือถ้วยชามันก็ใหญ่กว่าปกติจากที่ที่ไทยแล้วอะคือแบบโคตรเยอะ เมื่อกี้ข้าวหมูแดงว่าเยอะแล้ว
คุณนึกว่าทำเพื่อการโฆษณา
โคตรพ่อโคตรแม่ก๋วยเตี๋ยว
ของทางฟานอ่ะ มันขึ้นว่าเป็นเนินเยอะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ Swensen's ที่แรกของโลกเลยนะจ๊ะ ที่แรกของโลก
ของโลก
เฮ้ยว้าว
Research มาแล้วใช่ไหม
หมดแล้วค่ะทุกคน
ดราม่านะ
เออว่ะชัวร์ว่าที่แรก
ที่แรกของโลก
จริงไหมเนี่ย
แต่สาขานี้เปล่าไม่ <laughs> กูยังไม่มีทัวร์
ใครๆก็บอกกัน
ถึงแล้วครับเนี่ยสามเก้า ตอนนั้นที่เห็นด้านโอ้ยโอ้ยที่เห็นด้านหลังนะครับ ไหนวะ ตรงนี้ เอ้ย อันนี้คือชื่ออะไรนะ อัลคาทราสเป็นคุกที่อยู่กลางทะเล อันนี้เรียกทะเลหรือว่า
แรงไงเอามาแรง
อ๋ออยู่กลางทะเลนะฮะ
ธงชาติไทยเลย
ไหน
ธงชาติมันเหมือนธงชาติไทย
ไหนธงชาติไทย
ใช่มัน
ปะล่ะ
อ่าใช่อ่ะ
มันเหมือนใช่
ใช่ใช่ นี่นี่นี่เรานี่เราใหม่
อะไรแบบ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 
ดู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  รูปนะ
ที่ก้างคนนี้คือใครครับ
ผู้หญิงมีกล้าม
เออทำไม
รู้ไหมว่าทำไม
ทำไม
รูปนี้มันดังเคยเคยรู้หรือเปล่า
มึงเล่าดี
เขาบอกว่า เพราะว่ายุคยุคยุคอุตสาหกรรมยุค industrial ใช่ไหมเมื่อก่อนอ่ะ คนที่ทำงานนอกบ้านอ่ะ จะเป็นมีแต่ผู้ชายแล้วผู้หญิงก็เป็นแม่บ้านใช่ไหมยุคสมัยก่อน แล้วหัวเขาก็เฮ้ยมันเก่งไงจะมาจอดอะไรเนี่ย
อ่าเล่าไปเล่าไป
อ่าแล้วเสร็จปุ๊บอ่ะผู้ชายทำงานนอกบ้านผู้หญิงเป็นแม่บ้านแต่ว่ามียุคแบบสงครามโลกใช่ป่ะสงครามโลกผู้ชายต้องไปรบเพราะผู้หญิงทำงาน
อืม
ก็เลยต้องเกณฑ์ผู้หญิงแบบ propaganda ด้วยรูปนี้ผู้หญิงมีกล้ามนี่ว่าผู้หญิงก็ทำงานได้
อืม ผมยังก็ทำงานได้เหมือนกันนะ
ใช่กันเลย
อ๋อแค่นั้นเหรอ เกริ่นตั้งนาน <laughs> สวัสดีครับผมโอ๊ย เอา อันแน่ น้องอยากเล่นด้วย วันนี้เรามีแผนจะไปที่ร้าน Swensen's ที่แรกของโลก ใช่ไหมโลกเลยใช่ไหม เอาอีกแล้ว Swensen's ที่แรกของโลกนะครับ อยู่ที่ซานฟรานซิสโกแล้วก็ไปไหนอีก museum สักอย่างจุดประสงค์หลักวันนี้คือ Swensen's ที่แรก แต่ตอนนี้ไปกินข้าวก่อนนะหิวข้าว ถึงแล้วครับ ร้านบันดี Can I get a brekkie?
Right here first.
Yep. Alright.
Anything else?
Um, no, thank you. อร่อยไหม อร่อยครับแต่เละนะ อืม อันนี้คือที่ไหนนะ กำลังจะไปที่ถนนลำ
ลำบาก
ลอมบาดนะครับ
ลองบาก
แต่ตอนนี้
เนี่ยไม่เราเดินขึ้นไป
<laughs> ตอนนี้ลำบากแล้ว
เราต้องเดินขึ้นไปอีกสองบล็อกอะ บล็อก นี้แล้วก็บล็อกนี้แล้วก็เราต้องถึงอีอีที่นั่นอะ
Hello buddy
แต่กันขึ้นไปสองบล็อกไป
Oh my god
ลำบาก street ตอนเนี้ย
นี่นะครับ ตรงนู้นจะมีชื่อเขียนอยู่นะครับ ชื่อว่าถนนลอมบาดนะฮะ ลอม พาตัวเองมาลำบากที่ถนนลอมบาด ถึงแล้วครับถนนลอมบาดนะฮะ
ตี
ถ้าใครเคยดูการ์ตูนหรือดูในหนังมันจะมีมันจะมีอยู่เรื่องอะไรไม่รู้จำไม่ได้ แล้วก็มีเป็นมีมที่แบบถนนซิกแซกแล้วก็มีคนขับรถลงเป็นคลิปแบบปุ๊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 บไปดูของจริงกันเลยดีกว่า ไม่ค่อยเห็น เห็นไหมว่าจะเป็นแบบทางลงแบบซิกแซกนะ มันเห็นไม่ค่อยชัดอะต้องถ่ายจากด้านล่างปะ ไม่เห็นอะไรเลย เสียงล้อแบบ
นี่เขามีประวัติเขามีประวัติอะไร Biggest street in the world you will climb ห้าสองร้อยห้าสิบสาม
Lombard Street the Crooked Street
step
ตอนนี้โอ
เราเห็นสอง้ฝั่ง
สวย
รถรถ
รถรถ
โอ้รถด้วย ตอนนี้กำลังจะไปกิน Swensen's นะครับ Swensen's ที่แรกของโลก ว้าว
ว้า
Swensen's ว้าว
ว ว้าว ว้าว
ถึงแล้วครับ Swensen's นี่ครับ Swensen's The Original
เหมือนเลยด้วยซะอีก
อะไรวะ ตอนนี้กำลังไปที่ bus เอ้ย Cable Museum ทุย Cable Museum นะครับพิพิธภัณฑ์รถ เอ่อ เคเบิล เคเบิล
เคเบิล
เคเบิล เคเบิล
เคเบิล
เคเบิล เคเบิล เป็นภูเร ตอนนี้อยู่ที่เอ่อ Palace of Art นะฮะ ใช่ไหม
Fine Art
Palace of Fine Art ส่วนประวัตินั้นก็ไป search วิกิพีเดีย
ยังไงนะ
ฮะผู้หญิงเศร้าเรื่อง
อะไรวะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ เดินมั่วๆ เหมือนเป็นสวนในหมู่บ้าน
อยู่บ้านใคร
หมู่บ้านใครไม่รู้ เอามากินข้าวเย็นที่ร้านชาบูนะครับ ที่เรียกว่าชาบูคลับ ราคาอยู่ที่
อยู่
สี่สิบสาม ดอลลาร์ต่อคนแล้วฮะเป็น
ยังไม่รวมแท็กนะครับ
ใช่ ยังไม่รวม tax เป็น all you can eat ก็คือเป็นชาเป็นบุฟเฟ่อะไร นี่ก็ร้าน เนื้อเนื้ออันนี้เนื้อยังไม่มา มาแค่เส้น
อิ่มละ
อิ่มละ
ลืมว่า option อเมริกัน
อิ่มมาก
ไม่มีเหนียงสักหน่อย